ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิงทำเลสิเอาไซมาใส่กุ้ง มื้อคืนก็ได้หลายอยู่พี่น้อง มื้อคืนนี่ 6-7 โลอยู่ ขายโลละ 20 บาท กุ้งก็ได้ ปลาก็บ่ได้ขายดอก ให้พี่น้องไปกินนำ มันได้หลายนะครับพี่น้อง นี่ครับ ไหลลงไปพี้ละ น้ำมันเป็นฮ่อง เป็นฮ่องไหมครับ นี่หม่องนี้แหละผมสิเอาไซมาใส่ นี่ครับ กุ้งหลายเด้นี่พี่น้อง คันแม่นตรงเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ น้ำไหล มันเป็นไหลคล้ายๆ มันเป็นถ่าน คนย่างข้ามได้นะ คนย่างข้ามได้ ต้องคน น้ำก็มาแต่พุ้นแหละครับ เป็นฮ่องมาแต่พุ้นแหละ ฝนกะรินนะครับพี่น้อง ฝนกะริน เอา จั่งใดกะเป็นกำลังแรงใจให้สู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้นะฝนก็ได้ค่อยไปค่อยมา ระมัดระวังในการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สบายดีครับ